โอเคครับผมเรามาชมเกมที่ 2 กันครับ กับทะเลทราย วันนี้เกมที่ 2 ของสาย C พร้อมแล้ว ไป Booyah กัน โยโย่ เกมที่เท่าไหร่แล้วครับลงเกมที่2ครับและบิดสู้ๆครับ เอาละครับตรงนี้เจ้าแดนเอาดีครับแล้วฟีดอฟไลท์มีประทะเหมือนกันครับตรงเจ้าแดนโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ซ้ายขวาแล้วใต้แดนมาได้ครับตรงนี้เอาดีครับแล้วสองดาวลงไปครับตรงนี้เอาดีครับแล้วบิ๊กเอ็ดดีตรงนี้ยังไงแล้วเปิดหัวครับนี่ฟาไปเรื่อยๆแล้วครับตรงนี้ยายพลอยอาดเข้าไปครับตรงนี้เอาเสียฮันเตอร์ไปก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงแล้วใต้วอลทีครับผมดาลิงยังไงดาลิงยังไงยังไงแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้ 7S แอบแซบเก็บคืนมาได้ครับผมเอาดีครับผม BRU เสียไป2เสียไป2แล้วน้องยุสวนกลับไปได้ครับเอาดีครับ BRU ตรงนี้เก็บ 7S ไปได้ 7S เสียไปอีกหนึ่งครับผมพี่พลสู้ๆเอาดีครับตรงนี้ไงครับตรงนี้บีบาร์โดนสวนกลับมาครับผมไงเราพีแบร์ตรงนี้ปะทะอีกแล้วครับเอาดีครับเราเก็บ BKL เราเก็บมาได้อีกหนึ่งครับผู้ชายดาวลงไปครับผมเอาดีครับแล้วตรงนี้เรียลิตี้ตรงนี้เรียลิตี้ยังไงกำระเบิดปาเข้าไปเช็คหน่อยมีคนระเบิดโดนสวนหลังเข้ามายังไงดียังไงดีเอาดีครับผมตรงนี้ว่ายังไงสามอีดิมไปแล้วยังไงอ่านเข้าไปแล้วเก็บพีทีเฮียทอนมาได้อีกครับตรงนี้พีทีเฮียทอนเอาเลยครับแล้วโมตีไปเลยครับโดยการลื้อของ เรียลิตี้จ้าไงดีครับตรงนี้เอาเดี๋ยวแล้วปูมาอัดมาได้ครับตรงนี้เอาดีครับผมยังไงเอาพายตรงนี้ดาวลงไปเอาดีครับตรงนี้ยังไงที่รักโดนอัดเข้ามายังไงซาดเข้าไปเราโดนเพื่อนอัดหลังเข้ามาแล้วเปิดหัวไป130ครับตรงนี้เอาดีครับเดี๋ยวใต้วอลทันอยู่ตรงนี้ยังไงดีกูที่รักเราโดนอัดหลังเข้ามายังไงเอาอัดเข้าไปสวนเข้าไปสวนเข้าไปแล้วโดนสวนเข้ามาครับตรงนี้เอา เรียลิตี้เสียไป2เลยครับตรงนี้แล้วโอลีฟเก็บมาได้1อีลิมครับตรงนี้เอาแล้ว BKL ขออีลิมก่อนครับผม BRU ยังไงล่ะครับตรงนี้ดาริงดาวลงไปครับตรงนี้ยังไงดีแรบบิดตรงนี้แล้วสไนเปอร์โดนสวนกลับมาครับเราเก็บคืนมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับเราโดนสวนกลับมายังไงสไนเปอร์สแนปเข้าไปเอาแล้วครับเราโดนสวนกลับมาบีแฮกยังไงดี BKL เอาเลยครับเรา BRU ตรงนี้เสียไป2แล้วโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้เอาเลยครับแรบบิดตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งครับผมอัดเข้าไปยังไงดีฟีดอฟไลท์มาแล้วครับเก็บแรบบิดมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ลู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 ตรงนี้ยังไงปรินสแนปไปสแนปไปสแนปไปยังติดไอ้ขึ้นมาก่อนยังไงดีโดนขึ้นมาอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปยังไงดีเอาเดี๋ยวเราโดนสวนกลับมาเอาแล้วเราเก็บแรบบิดมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้จับเข้าไปครับผมแรบบิดเอาดีครับที่รักตรงนี้เก็บมาได้อีกหนึ่งนิ้วทราบเข้าไปแล้วเก็บอาเดนเดียดูที่รักตรงนี้ค้ำให้อยู่สแนปเข้าไปแล้วเปิดหัวเข้าไป108ครับตรงเอาเลยครับแล้วเก็บพีท็อปไลท์มาได้ครับตรงนี้เดี๋ยวได้ตรงนี้เอาดีครับกูนุดาวลงไปยังไงกูนุจะชุบได้ดิเอาพายโดนอัดเข้ามาเอาแล้วครับแล้วเก็บ BRU มาได้ครับเหลือคัตเตอร์คนนี้เอาเลยครับแล้วไปดินเอาลงไปครับตรงนี้พีท็อปไลท์จะเอาอีกหนึ่งครับผมกลับมาครับตรงนี้บิ๊กแบร์เอาดีครับผมเอาดีครับแล้วเก็บเอดีมาได้ครับตรงนี้เอาเดี๋ยวเปิดหัวไปดูนะจ๊ะเอาเดี๋ยวทราบเข้าไปจริงเอาไอ้สองเอาเลยครับโดนเข้ามาตรงนี้เจอคนเอาดีครับผมแล้วเจอดึงจี้เลยเอ็ดดีจังหวะหรือว่าใต้บอลปิดไปก่อนแล้วโดนตามทางขวายังไงดีเอ็ดดีเสียไปอีกหนึ่งครับผมเอาเดี๋ยวเรียลิตี้ดูฟีดอมไหลฟีดอมไหลยังไงอ่านเข้าไปครับตรงนี้เอาดีครับผมปารินโดนสวนกลับมายังไงกดสปีดมาก่อนแล้วตรงนี้สองเก็บมาได้หนึ่งครับตรงนี้เอายังไงเรียลิตี้ดาวไปหนึ่งตรงนี้เอาดีครับกูเรียวยังไงดีแล้วโดนเจาะเข้ามาครับปาระเบิดเข้าไปทีรับต้มตรงนี้เอาดีครับผมแล้วมีเพื่อนที่เข้ามายังไงที่รักตรงนี้ครับอยู่ฟีดอมไหลโดนอาสายอัดขวาเลยครับตรงนี้เอาแล้วโดนแซนด์วิชไหวหรือเปล่าเอาดีครับเก็บมาได้อีกหนึ่งครับปารินตรงนี้เอาดิยังไง เอาดิครับตรงนี้เรียลิตี้กับฟรีดอมไลท์ได้เปรียบสุดแล้วครับตรงนี้สองดาวลงไปแล้วเก็บคืนมาได้ครับเก็บแคปเตอร์มาได้แล้วยังอยู่อีกหนึ่งคนเอาดิครับผมบิ๊กแบร์ตรงนี้โดดลงมาคนเดียวปล่อยเขายิงกันไปก่อนแล้วเรียลิตี้ตรงนี้อาดเข้าไปยังไงดีเอาดิครับผมอาดเข้ามาอาดเข้ามาเรียลิตี้อย่างนี้ยังไงกูนุทำอยู่ตั้งไอ้บอลอยู่แล้วดันเข้ามาวีดอมไหลตรงนี้อัดเข้าไปเอาเลยครับผมแล้วเก็บมาได้อีกหนึ่งครับผมตรงนี้บิ๊กแบร์หมดตี้ไปแล้วเหลือ2แคนสุดท้ายแล้วครับผม ยังไงดิพี่ดอมไหลตรงนี้เอาดิครับผมตรงนี้พี่ดอมไหลเอาไปหนึ่งเดียวไปหนึ่งยังไงเหลือ2จะเอาไปอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้วเหลือไอพายคนเดียวเอาเลยไอวอลไปครับตรงนี้เรียลลิตี้ได้เปรียบแล้ว 4-1 4-1 ยังไงเอาดิครับอัดเข้าไปยังไงดีอัดเข้าไปทียังติดไอวอลอยู่เอาดิครับผมโดดอัดเข้ามาแล้วดาวลงไปอีกหนึ่งครับพี่ดอมไหลเก็บคืนมาได้ครับตรงนี้เอาดิครับไอพายอัดเข้าไปตรงนี้เอาดิครับผมเอาดิครับเอาเลยเปิดไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาเข้าไปเอาเข้าไปคนเดียวเก็บหมดหรือเปล่าคนเดียวจะเอาบูย่าเปล่าเอาดิเรียลลิตี้ยังไงครับตรงนี้เรียลลิตี้ยังไงเหลือคนเดียวเหมือนกันแล้วยาไม่มีด้วยยาไม่มีด้วยเรียลลิตี้ยังไงพีดอมไลท์พีดอมไลท์ได้เปรียบอยู่เอาดิเฮ้ยเอาเว้ยเอาเรียบร้อยครับผมคนเดียวเก็บโบตี้เลยเหลือเชื่อ โอ้โหไปสำหรับเกมที่2นะครับผม ที่1นะครับเป็นฟรีดอมไลท์นะครับที่2เรียลิตี้ที่3บิ๊กแบร์ครับที่4 BKL ที่5 SD นะครับที่6 BRU ที่7 Rabbit นะครับที่8 Arden ที่9 KDM ที่10 PT ที่11 7S และ12 TK เต๋อคุงพัก5นาทีครับผม